วันนี้เรามาเก็บแบล็คเบอร์รี่ นี่ยังออกไม่เยอะเลย นี่คือถ้าเป็นสีดำๆอ่ะ ถึงจะเก็บได้ นะจ๊ะ นะจ๊ะ เต็มเลยดูสิ สุดลูกหูลูกตาจ้ะ เยอะไหม เยอะไหม เอ๊ะ เดินมาจากบ้าน2 นาทีจ้ะ ทางนั้น เดี๋ยวขอไปเก็บก่อนนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ นี่คือวิธีการกวนแบล็คเบอร์รี่นะจ๊ะ เราก็มาตั้งไฟ ปั่นเสร็จแล้วมาตั้งไฟ ตัดด้วยเกลือ ตัดด้วยน้ำตาลนิดนึง แล้วกวนไปสักพักหนึ่ง ให้น้ำมันแห้ง นะคะ แล้วเราก็ปล่อยให้เย็น แล้วเราก็เอาไปตาก